การตรวจเชื้อสิวจำเป็นจริงไหมหรือเป็นแค่กิมมิคการตลาด ฉันต้องไปตรวจเชื้อสิวหรือเปล่าว่าเป็นสิวชนิดไหนเกณฑ์การวินิจฉัยทางการแพทย์ครับวินิจฉัยสิวจาก 1. ลักษณะรอยโรคสิวที่เข้าได้มีตุ่มสิวหลายๆระยะทั้งสิวหัวเปิดสิวหัวปิดตุ่มอักเสบตุ่มหนองแล้วก็วินิจฉัยจากประวัติร่วมเกณฑ์ที่เราจะไปตรวจเชื้อสิวจริงๆก็คือสงสัยอย่างอื่นที่มันไม่ใช่สิวโดยทั่วไปตัวอย่างเช่นสงสัยสิวจากเชื้อราจะมีการเอาขุยของผิวหนังบางส่วนเนี่ยไปตรวจเชื้อรามันโตเยอะไปหรือเปล่าเพื่อที่จะเอาไปดูว่าควรจะต้องให้ยาอื่นเพิ่มเติมนอกจากการรักษาสิวปกติหรือไม่สิวโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีความจำเป็นในการต้องตรวจเชื้อสิวเพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามันโตเยอะมันก็จะก่อให้เกิดสิวเยอะขึ้นตามมาทีนี้เนี่ยในปัจจุบันมันไม่มีวิธีการตรวจว่ามันโตเยอะหรือโตน้อยครับมันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องตรวจนั่นเองครับ